สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ครูบอลออนไลน์คณิตพิชิตได้ โอเค วันนี้เราจะมาดูในข้อต่อไปกันนะครับ มาถึงข้อนี้เป็นข้อที่ 3 แล้ว และหลายคนจำได้ มันเป็นเศษเกินแน่นอน เพราะมันคือจำนวนคละจำได้ใช่ไหมครับ เพลงมาฮะ คูณและบวก คูณและบวก ชีวิตมีแต่คูณและบวก up up จำได้ไหมครับ ในคลิปก่อนครูสอนไปแล้ว ในเรื่องของการแปลงจำนวนคละให้กลายเป็นเศษเกินนะครับ เมื่อเราได้ตรงนี้มาปุ๊บ เราช่วยกัน เพราะฉะนั้นครับ คูณและบวกเมื่อครูที่ครูร้องสักครู่นี้ฮะ คูณแล้วก็บวก ดังนั้นครับ 1,000 คูณ 3 ได้ 3,000 3,000 บวก 27 ได้ 3,027 นะครับ แล้วก็ส่วนด้วยอะไรครับ ส่วนด้วย 1,000 พอได้ตรงนี้มาปุ๊บ นั่นหมายความว่าเกิดอะไรขึ้นครับ 3,000 ส่วน 3,027 ส่วนด้วย 1,000 เราสามารถเขียนเป็นเครื่องหมายหารยาวได้ คือ 3,027 เป็นเศษ เป็นตัวตั้ง 1,000 เป็นตัวหาร เพราะฉะนั้นครับ เราสามารถเขียนเป็น 3,027 หารด้วย 1,000 ได้ ตัวนี้ทุกคนเข้าใจนะครับ เมื่อเราได้ตัวนี้มาปุ๊บ เราจะใช้หารยาว เมื่อเราใช้หารยาวเมื่อไหร่จำไว้ฮะ มันจะเชื่อมเข้าสู่ทศนิยมทันทีครูบอกแล้วว่าเศษส่วนกับทศนิยมมันเป็นพี่น้องกันนะครับ เอาละครับ ถ้าพร้อมดูต่อนะครับ นั่นหมายความว่าตรงนี้เกิดอะไรขึ้นครับ เราก็เขียนเครื่องหมายหารยาวรอได้เลย ย้ำกันอีกสักรอบครับจำได้ใช่ไหมครับ ใครมาถึงก่อนคนนั้นเข้าบ้านก่อนนะครับ ใครมาถึงก่อนคนนั้นเข้าบ้านก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นครับ ถ้าพร้อมแล้วลุยเลยดีกว่าครับ 1,000 หาร 3,027 ดูตัวแรกก่อนครับ 3 น้อยกว่า 1,000 ไหม น้อยกว่าใส่ 0 ถูกไหมครับ น้อยกว่าใส่ 0 30 น้อยกว่าใส่ 0 3,000 โทษครับ 302 น้อยกว่าใส่ 0 3,027 น้อยกว่าใส่ 0 อย่าตามมาตลกฮะ อย่าตลกครับ มันไม่ใช่ครับ 3,027 มันมากกว่า 1,000 เพราะฉะนั้น 1,000 คูณอะไรได้ใกล้เคียงกับ 3,027 คำตอบคือคูณ 3 นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นครับเราคูณ 3 ตรงนี้ก็จะได้ 3,000 ย้ำนะครับ ใครที่ยังหารยาวไม่แม่น อย่าเพิ่งดูคลิปนี้นะครับ ไปฝึกก่อนนะครับ จากคลิปการสอนหารยาว และจะพ่วงท้ายนิดสักนิดนึงฮะ ไปดูคลิปหารสั้นด้วย จะได้ทำเลขเป็นนะครับ 3,027 ลบด้วย 3,000 คำตอบตัวนี้คือ 27 ถ้าเป็นการทำหารยาวบวกปกติ จบแล้ว จบแล้วหมายความว่าไง หมายความว่าข้อนี้จะตอบ 3 เศษ 27 ถูกต้องไหมครับ แต่ถ้าเป็นการทำทศนิยมยังไม่จบครับ เราจะใช้หลักการต่อจำได้ไหมเมื่อกี้ครูบอกแล้วคือใส่จุดเติมศูนย์ใส่จุดเติมศูนย์นั่นเอง ซึ่งการใส่จุดเติมศูนย์นั้นศูนย์ที่เราใส่เราจะใส่หลังอะไรครับ หลังเศษเสมอ เอาละครับ ถ้าพร้อมแล้วเราดูกัน ความหมายอันนี้คืออะไรก็คือใส่จุดครับ และก็เติมศูนย์ ปัญหาคืออะไรเกิดขึ้นครับ หลายๆคนเห็นแล้ว เฮ้ยครูบอล270 มันน้อยกว่า 1,000 ใช่ครับ เมื่อมันน้อยกว่าอยู่ เราก็ไม่สามารถหารต่อได้หรอกครับ แต่เราจะทำวิธีหนึ่งคือให้เราใส่ศูนย์ข้างบนครับ สังเกตนะครับ ตรงนี้จะตรงกัน เพื่อชดเชยว่า อ๋อ ตรงนี้ 270 หารไม่ได้นะ งั้นผมใส่ศูนย์ไว้ก่อน ใส่ศูนย์ด้านบนก่อนนะครับ เมื่อเราใส่ศูนย์ด้านบนปุ๊บ นั่นหมายความว่าตอนนี้ 270 เราจะใส่ศูนย์เพิ่มได้อีก 1 ตัวครับ และศูนย์ที่เราเพิ่ม 1 ตัวตรงไหน ตรงนี้หรือตรงนี้ครับ คำตอบคือด้านล่างครับ เราจะใส่ศูนย์ตรงนี้ เพื่ออะไร ตอนนี้มันกลายเป็น 2,700 แล้ว เมื่อได้ 2,700 แล้ว แสดงว่า 2,700 มันมากกว่า 1,000 ถูกต้องไหมครับ เพราะฉะนั้นครับ เราสามารถหาเลขที่เอามาคูณแล้วได้ 2,700 ครับ คำตอบคือเอาใกล้เคียงคำตอบคือเลข 2 เห็นไหมครับ สังเกตไหมเลข 2 ที่ครูใส่ มันจะตรงกับหลักนี้พอดีเลย เมื่อมันตรงปุ๊บ 2 คูณ 1,000 ก็ได้ 2,000 ครับ หลายคนตามทันนะครับ เพราะฉะนั้นครับ ตรงนี้ลบกันได้เท่าไหร่ครับ ได้ 700 เมื่อได้ 700 ปุ๊บ เหมือนเดิมครับ ใส่จุดเติมศูนย์หลังเศษครับ เติมศูนย์หลังเศษนะใส่ศูนย์ครับ โอ้ พอใส่ศูนย์ปุ๊บ ต้องบอกเลยครับว่าชีวิตดีมากๆ ชีวิตดีมากๆ หมายความว่าไง หมายความว่า 7,000 1,000 คูณอะไรได้ 7,000 คำตอบคือคูณ 7 นั่นเองครับ เมื่อเราคูณ 7 ปุ๊บ สังเกตนะครับ ก็ยังตรงกันอยู่ เพราะฉะนั้นครับ คูณกันได้ 7,000 ลบกันได้ 0 ครับ เอาละครับ พอเข้าใจหรือยังครับ เพราะฉะนั้นครับ สิ่งที่เกิดขึ้นข้อนี้คำตอบนะครับ คำตอบของข้อนี้ก็คือ3เศษ27ส่วน 1,000 หรือ 3,027 ส่วน 1,000 หรือ 3,027 หารด้วย 1,000 จะมีค่าคำตอบคือ 3.027 โดยที่ 3.027 เป็นทศนิยม 3 ตำแหน่ง เดี๋ยวเราค่อยมาอธิบายกันนะครับว่าทศนิยม 3 ตำแหน่งมันคืออะไรได้บ้างนะครับ แต่เอาง่ายๆก่อนวันนี้เราเรียนรู้แค่นี้ก่อนครับว่าเศษส่วนเราสามารถแปลงเป็นทศนิยมได้ หรือให้เราเข้าใจง่ายๆว่าเศษส่วนกับทศนิยมเขาเป็นพี่น้องกันนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้คำตอบคือ 3.027 นะครับ เอาละครับ คลิปนี้ <laughs> หลายคนบอกลาอีกแล้วใช่ไหม ใช่ครับ เพราะว่าถ้าเกิดมัน <coughs> อัดคลิปยาวมากเนี่ยในการอัปโหลดลง YouTube เนี่ยก็จะใช้เวลาค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยครูจะขอลาไปก่อนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ติดต่อได้ 2 ช่องทางครับ คือทาง Facebook นะครับ คือ Ball Tutor Math และอันที่ 2 นะครับ สามารถติดต่อได้ทางอีเมลครับ เพื่อขอรับแบบฝึกหัดพร้อมเฉลยฟรีนะครับ ทาง kruball.sense@gmail.com ครับสำหรับคลิปนี้อย่าลาไม่ใช่ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ โอ้ยลิ้นพันกันนะครับ อย่าลืมคณิตพิชิตได้สำหรับวันนี้ลาก่อนจริงๆนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย แล้วเดี๋ยวเจอกันในข้อต่อไปครับ